เคยรู้สึกไหมครับว่าบางท่าออกกำลังกาย เช่น squat deadlift push up หรือ pull up มันยากไป ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดวิธีการที่ทำให้ท่าออกกำลังกายพวกนี้มันง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครดูวิดีโอของผมสักพักหนึ่งจะรู้ที่ผมบอกการสำคัญที่เรารวมท่า squat deadlift bench press หรือ pull up ในโปรแกรมของเรา แต่ว่าถ้าเกิดใครดูวิดีโอนั้นแล้วไม่เคยยกน้ำหนักมาก่อน หรือไม่เคยเข้าไปในยิม บางท่าพวกนั้นโดยเฉพาะ deadlift หรือ pull up มันจะไม่มีวันทำได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดวิธีการที่เรา regress ท่าพวกนี้ยังไงนะครับ ผมได้วิดีโอไอเดียอันนี้จาก client อันหนึ่งของผม ช่วงที่เราพยายาม lunge หรือทำพวก split squat เขารู้สึกว่ายากนิดหน่อยขนาดไม่ได้ใช้น้ำหนักเลยนะครับ ขนาดใช้แค่ body weight ในวิดีโอนี้ผมจะแตกใน chapter ด้านล่างๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เลือกดูว่าจะสนใจกับท่าออกกำลังกายอันไหน เริ่มต้นกับท่าผลักแนวนอน ถ้าเกิดใครเข้ามาในยิมครั้งแรก แล้วเขาไม่ค่อยมีพื้นฐานการแข็งแรง เขาจะรู้สึกว่า push up มันยากมากนะครับ แล้ววิธีทำให้ push up มันง่ายขึ้นยังไง ถ้าดูวิธีการ push up นะครับ ตัวของเรามันจะขนานกับพื้น วิธีถูกต้องที่เราจะทำ push up ก็คือเราจะหักข้อศอกของเรา แล้วเอาอกของเราลงมาช้าๆ ไม่ต้องขนาดแตะพื้นนะครับ แต่ว่าลงมาให้สุด ตอนผมบอกลงให้สุด หมายถึงว่าข้อศอกมันควรจะไปข้างหลังหัวไหล่ของเรานิดๆนะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่จะได้ยืดให้สุด แล้วเราควรจะหายใจออกช่วงที่เราผลักตัวเองขึ้นมา แต่เหมือนที่ผมบอก ใครๆที่เข้ามาในยิมครั้งแรก จะส่วนมากรู้สึกทำ push up แค่ขนาด rep หนึ่งจะยากไปนะครับส่วนวิธีการให้ทำให้มันง่ายขึ้นนิดหน่อย ก็คือผมจะทำเป็น incline push up incline ภาษาอังกฤษมันแปลเป็นอย่างนี้ <laughs> ภาษาไทยตกแย่มากรู้ แต่ว่ามันแค่หมายถึงว่าตัวเราไม่ได้ขนานกับพื้น เราจะเอาอกสูงกว่าเท้าของเรา อันนี้มันจะง่ายขึ้นนิดหน่อย เพราะว่ามันจะทำกล้ามเนื้ออกของเราออกแรงน้อยกว่าตอนที่ตัวของเราขนานกับพื้นนะครับสำหรับ incline push up ถ้าเกิดตัวของเรามันยิ่งสูงขึ้น หรือมุมของตัวเรามันสูงขึ้น มันจะยิ่งง่ายขึ้นนะครับ พอเราเอาตัวเราลงมาเรื่อยๆ อันนั้นแหละนั่นมันจะยากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยใครๆที่เข้ามา base แรก ผมจะพยายามทำให้เขาทำ incline push up มุมของมันส่วนมากมันจะเกิน สี่สิบห้า องศานะครับ มันจะไม่เคยลึกกว่านี้ แล้วผมจะทดลองทำประมาณ ห้า หก rep ได้ไหม ถ้าเกิดเขาทำได้ ผมก็จะเอามุมของเขาค่อยๆ ลงมานะครับ ข้อดีของ incline push up ก็คือบอกตรงมันไม่ต้องทำแค่ในยิมนะครับ มันทำที่ไหนก็ได้ เราไม่ต้องขนาดต้องใช้ bench ในยิม วิธีการอีกอันหนึ่งที่จะ regress ท่า push up ก็คือวางเข่าติดพื้นก็ได้ ผมชอบใช้ท่านี้ตอนที่ผมเล่น group class นะครับแล้วคนเยอะๆ ผมอาจจะมองแต่ละคนรายละเอียดไม่ค่อยได้ บางคนที่ไม่ค่อยมีการ แข็งแรงในส่วนบนนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้ออก ผมจะแนะนำโอเคทำเป็น knee push up แทนที่ทำเป็น full push up ถ้ารู้สึกว่า full push up มันยากเกิน ถ้ากลับมาพูดถึงท่า incline push up ที่เราเอาตัวเราขึ้นมานะครับ client ของผมพอเขาทำ incline push up มาสักพักหนึ่งเช่น สองถึงสาม อาทิตย์ ผมจะสังเกตหลายครั้งว่าเขาแข็งแรงขึ้น แล้ววิธีการให้มันยากขึ้นยังไง ก็เหมือนที่ผมบอกก็ค่อยๆเอาลงมานะครับ client ของผมผมจำได้คนหนึ่งว่าเขาทำ incline push up ตัวเขามุมประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วพอเขาทำหก rep ได้ แปด rep หรือมากกว่า สิบ rep ได้ ผมรู้สึกโอเค เวลาถูกต้องแล้วที่เราจะเริ่มเอามุมเขาลงมา ข้อดีที่ออกกำลังกายใน base ก็คือเราใช้ barbell rack ให้อันนี้ให้มันได้นะครับ เพราะว่าถ้าดูใกล้ๆ มันจะมีเบอร์ว่ามันเขียนว่าความสูงเท่าไหร่นะครับ ผมก็จดไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งโอเค สมมุติเขาทำมุม สี่สิบห้า องศา มุมนี้เขาอาจจะใช้เบอร์ สิบเอ็ด แล้วอาทิตย์ต่อไปผมจะดูโอเค พอเขาทำอันนี้ได้ จะค่อยๆเอาบาร์เบลลงมา ฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์ต่อไปเขาจะแทนที่ทำเป็น สิบเอ็ด ลดลงมานิดหน่อยเป็นเบอร์ แปด หรือเบอร์ เจ็ด นะครับ แล้วในที่สุดถ้าเกิดเพื่อนๆ consistent ในยิม train ไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำให้training ของเรายากขึ้น สี่สิบห้า องศาจะกลายเป็น สามสิบ องศา สามสิบ องศา พอเราทำหลาย rep มันจะกลายเป็น สิบห้า องศา แล้วมันลดไปเรื่อยๆ จนที่มุมตัวของเรา มันจะขนานกับพื้น แล้ววู้เราทำ push up เต็มๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องวางเข่าติดพื้น หรือเราไม่ต้อง incline เลยนะครับ
นี่เป็นวิธีที่เราจะ regress ท่า push up
นี่เป็นวิธีที่เราจะ regress ท่า push up โอเค ท่าที่ สอง ที่เราจะพูดถึงก็คือท่า deadlift ท่า deadlift มันเป็น hip hinge ที่เราหักสะโพก แล้วเราต้องยกอะไรหนักๆ ขึ้นมาจากพื้น แต่ว่าใครๆเข้ามาในยิมแรก ๆ จะไม่มีวันทำ barbell deadlift ได้ อาจจะทำได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่เราจะทำไม่ได้ เราจะรู้สึกว่ายากไป ฉะนั้นเนี่ยทำให้มันง่ายขึ้นยังไง ผมจะดู client ของผมรายละเอียดนะครับ ดูฟอร์ม ดูเทคนิคของเขา ถ้าเกิดเขาไม่สามารถหักสะโพกแล้วดันก้นไปข้างหลัง โดยที่ให้หลังตรง ผมรู้สึกมันมีวิธีที่เราต้อง regress มากกว่านี้นิดหน่อยนะครับ เราต้องเริ่มกับ basic มากเลย ถ้าเกิดใครๆลอง deadlift แรก ๆ แล้วหลังงอ ผมแนะนำอย่าไปคิดถึง barbell deadlift นะครับ เพราะว่า barbell มันจะยากไป ผมแนะนำให้ใช้ kettlebell นะครับ kettlebell มันเป็นอุปกรณ์ที่ beginner friendly มาก เพราะว่าเราแค่จับใช้ สอง มือจับข้างหน้าของเรา หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ แล้วผมจะเอาอะไร ให้มันลองให้ kettlebell สูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตัวอย่างในคลิปอันนี้ก็คือผมจะเอา pad ที่ base ผมจะตั้งประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เท้าของผมจะได้ตั้งไว้ชิดกับ pad ให้ถนัด แล้วผมจะแนะนำ client ของผมให้เอาน้ำหนักลงโดยที่พยายามผลักก้นไปข้างหลังนะครับ จริงๆ ผมจะบอกด้วยซ้ำว่าอย่าคิดในหัวเราว่าเราจะต้องเอาน้ำหนักลงหรือเอาน้ำหนักขึ้นไม่ใช่ เราจะแค่คิดว่าเราจะต้องผลักก้นของเราไปข้างหลัง ช่วงเอาน้ำหนักลงมา แล้ววิธีการยกน้ำหนักก็คือเราจะดันสะโพกของเราไปข้างหน้านะครับ ดันสะโพกของเราไปข้างหน้าจนถึงตัวเราตรงมองจากข้างๆนะครับ ถ้าเกิดผมเห็นใครทำ deadlift แล้วฟอร์มของเขาแบบแย่มาก เขาไม่สามารถเอาตัวลงมาเลย หรือเขาเอาตัวลงมานิดหน่อยแล้วหลังเขาเริ่มงอแล้วนะครับ ผมเจอแค่เอา kettlebell ยกสูงขึ้นนิดหน่อย เริ่มต้น baby step แค่เอาน้ำหนัก kettlebell ลงมานิดหน่อย แล้วก็ค่อยเอาขึ้นนะครับ แต่ข้อสำคัญช่วงเอาลงกับขึ้น หลังต้องตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนมากกับ client ผมจะแนะนำแค่ให้ อกออกมาแล้วตัวตรงอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ posture ของเราดีขึ้น แล้วพอใครๆทำอย่างนี้ได้แล้ว ผมรู้สึกว่าโอเค เราจะ progress ต่อไปก็คือใช้ดัมเบลอย่าเพิ่งใช้บาร์เบลนะครับ ผมรู้สึกว่าข้อเสียของบาร์เบลนิดหน่อยก็คือมือของเรามันต้องล็อกไว้นะครับ แต่ว่าดัมเบลข้อดีของมันก็คือมันทำให้ข้อมือของเรามันขยับฟรีนิดหน่อยได้ ฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นกับดัมเบลก่อน เอา สอง ดัมเบลตั้งใกล้ๆขาของเรา โฟกัสที่เราจะผลักก้นไปข้างหลังลงมาให้สุด ให้หลังตรงๆ พยายามอย่าให้น้ำหนักห่างเกินกับเข่า ถ้าเกิดมันห่างเกิน อันนี้จะทำให้เราเจ็บหลังได้นิดหน่อย เริ่มต้นแค่เอาน้ำหนักดัมเบลลงมาถึงเข่าของเราก่อนนะครับ แล้วพอใครทำอย่างนี้ได้ แล้วหลังตรงก็ค่อยเอาดัมเบลลงลึกกว่านี้นิดหน่อย พอดัมเบลมันลงลึกกว่าเข่าของเราแล้ว แล้วเราจะ feel การยืดใน hamstring นั่นมันหมายถึงว่าเราทำถูกต้องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่าเราเจ็บส่วนหลังล่างๆนิดๆนั่นมันไม่ดีต้องระวังนิดหน่อยครับ ส่วนมากถ้าเกิดใครไม่เคย deadlift มาก่อนในยิม ผมจะไม่ค่อยแนะนำทำเป็น conventional deadlift ผมจะแนะนำ Romanian deadlift เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง แต่ว่า Romanian deadlift มันแค่แปลว่ามันหักเข่าน้อยนะครับ แล้วเราเริ่มจากน้ำหนักมันอยู่ส่วนบน แต่ว่า conventional deadlift โดยเฉพาะ barbell deadlift เราเริ่มต้นน้ำหนักติดพื้น ทำไมผมแนะนำ อาร์ ดี แอล แล้วไม่ได้ conventional deadlift เหตุผลนี้ก็คือ อาร์ ดี แอล มันเริ่มต้นกับน้ำหนักส่วนบนก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มต้นในจุดที่ร่างกายของเรามันตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันง่ายขึ้นที่จะให้หลังของเราตรงนะครับ ผมรู้สึกว่า อาร์ ดี แอล มัน beginner friendly มากกว่า แต่ว่าพอเราทำ conventional deadlift น้ำหนักพอมันเริ่มต้นกับพื้นเนี่ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นที่หลังของเราอาจจะงอนิดหน่อยช่วงที่เราก้มลงมา หรือเราหักตัวลงมาเพื่อจะหยิบน้ำหนักขึ้นมานะครับ แล้วผมเห็นหลายคนทำ conventional deadlift มาก่อน วิธีการเขายกเขาจะใช้มือมากไปนะครับ เขาไม่ได้คิดในหัวว่าเขาต้องดันเท้าของเขาเข้าไปในพื้นนะครับ แล้วนี่มันอันตรายเพราะว่านี่มันจะเสียวกับหลังส่วนล่างของเรา วิธีการอีกอันหนึ่งที่จะให้ deadlift มันง่ายขึ้นก็คือมันใช้ hex bar ให้ได้นะครับ hex bar หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ มันเป็นหกเหลี่ยม แล้วเราเอาตัวเรายืนเข้ามาตรงกลาง อันนี้มัน beginner friendly หน่อยเพราะว่าเราถือ neutral grip มืออย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องถือประมาณอย่างนี้ บางคนถืออย่างนี้จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดนะครับ แล้วท่าต่อไปที่เราจะพูดถึงก็เป็นท่า pull up มันเป็นท่า body weight ที่น่าจะยากที่สุดในยิมนะครับ ยากกว่า push up แต่ว่าทำให้มันง่ายขึ้นยังไง ผมจะแนะนำให้เอาบาร์เบลลงมาต่ำนิดหน่อย นั่งบนพื้นแล้วจับบาร์ไว้ เป้าหมายก็คือพยายามดึงตัวเองขึ้นมานะครับ ที่เบสผมชอบโปรแกรม ที อาร์ เอ็กซ์ Pull up ในคลาส ที อาร์ เอ็กซ์ ผมชอบเพราะว่าข้อมือของเรามันขยับฟรีได้นะครับ บาร์เบลมันจะต้องล็อกไว้ในตำแหน่งอันเดียว มันจะยากที่เราจะขยับมือ แต่ว่าใช้ ที อาร์ เอ็กซ์ หรือใช้ barbell pull up ไอเดียก็เหมือนกัน มันง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ยกน้ำหนักตัวของเราขึ้นไปทั้งหมด เพราะว่าเท้าของเราติดพื้นมันจะให้มันง่ายขึ้นนิดหน่อยนะครับ เทียบกับ body weight pull up เต็มๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำท่านี้พยายามอย่าผิดพลาดที่ผมเห็นหลายคนทำก็คือตอนดึงตัวเองขึ้นมาเอาสะโพกขึ้นมาเกิน นี่มันเหมือนขี้โกง อันนี้มันเป็นท่าดึงแนวตั้งนะครับ แล้วพอเราดึงตัวเองขึ้นมาแล้วสะโพกมันขึ้นมาอย่างนี้ มันจะไม่ค่อยโดนกล้ามเนื้อหลังเลยนะครับ มันดูเหมือนกลายเป็นแบบ hip thrust ด้วยซ้ำนะครับ เราไม่ได้เล่นสะโพกท่านี้เราพยายามเล่น upper body พยายามเล่นหลังเต็มๆ ฉะนั้นเนี่ยสะโพกของเรากับอกมันควรจะขึ้นพร้อมกัน มุม upper body มันไม่ได้เปลี่ยนมากเลยนะครับ ช่วงที่ผมเอาตัวเองขึ้น แล้วเอาตัวเองลงมา มันส่วนมาก เหมือนกันตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำ pull up แล้วเรานั่งบนพื้นก่อนที่เรายกตัวเองขึ้นแล้วยังรู้สึกว่ายากนะครับ ผมแนะนำว่าเอาตัวของเราขยับไปข้างหลังนิดหน่อย เพราะว่าอันนี้จะใช้แรงขาของเราช่วยยกตัวเองขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดใครๆดูวิดีโอนี้แล้วไม่เคยทำ pull up มาก่อน pull up อาจจะยากไปด้วยซ้ำมันมีตัวอย่างหลายอันที่ผมเคยพูดในวิดีโอมาก่อนนะครับ เช่น lat pull down หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์เลยหรือไม่มียิมใช้ resistance band ให้มันได้นะครับ ผมไม่แน่ใจภาษาที่พูดยังไงแต่ว่า resistance band มันแปลเป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับ
แปลทุกคำเลยภาษาไทย
ถ้าเกิดใครไม่มีแรงกล้ามเนื้อหลังเลย ผมจะแนะนำอย่างนี้จริงๆแล้วนะครับ ควรจะใช้เครื่องเคเบิลทำ lat pull down หรือใช้ resistance band ดึงลงมานะครับ เล่นท่าดึงนะครับ แนวตั้งให้มันคล่องก่อนก่อนที่เราจะทำ pull up แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองทำเป็น pull up ที่เรานั่งข้างล่างบาร์หรือเราดึงตัวเองไว้ โดยที่เราเริ่มต้นติดพื้นก็ทำตามสบายได้นะครับ แล้วท่าต่อไปที่เราจะพูดถึงในวิดีโอนี้ก็เป็น squat ไม่ใช่ทุกคนจะ squat ได้พอเริ่มต้น ถ้าเพื่อนๆคิดดูใครที่อายุเยอะแล้ว อยากเริ่มเล่นน้ำหนักมาช่วงแรก มันจะไม่มีวันที่เขาจะ barbell squat ได้นะครับ เราจะให้มันง่ายขึ้นนิดหน่อยทำยังไง อย่าลืม squat มันเป็นขยับการเคลื่อนไหวเหมือนท่านั่งกับลุกขึ้นมาจากเก้าอี้นะครับ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อ quadricep ของเราไม่มีแรงเลย ผมจะแนะนำเอาเก้าอี้หรือเอา bench มาข้างหลังเรานะครับ แล้วแค่ฝึกเริ่มต้นหักเข่าแล้วเอาสะโพกลงมาแล้วลุกขึ้นมา วิธีการลุกขึ้นมาเราอย่าเอียงไปข้างหน้าเกินนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเอียงไปข้างหน้าเกินนั่นมันขี้โกงนั่นมันไม่ค่อยใช้กล้ามเนื้อขาของเราช่วยนะครับ มันใช้โมเมนตัมช่วยเอาตัวเองขึ้น มันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้ออันนั้นเลย แล้วพอเพื่อนๆทำอย่างนี้สักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโอเค เราทำได้แล้ววิธีการให้มันยากขึ้นยังไง มา ก็เพิ่มน้ำหนักนะครับ อย่าเพิ่งใช้บาร์เบลนะครับ บาร์เบลมันถือว่าเป็น advanced ที่สุดที่เราจะใช้ เราจะเอาดัมเบลอันหนึ่งหรือน้ำหนักอะไรก็ได้ ถือข้างหน้าหน้าอกของเราทำเป็น goblet squat ตอนเราผลักตัวเองขึ้นมา เราควรจะใช้ส้นเท้ากับนิ้วเท้าพร้อมกันนะครับ น้ำหนักตัวเรามันไม่ควรติดนิ้วเท้าของเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกอย่างนี้ ก็ใส่อะไรข้างล่างส้นเท้าของเรานะครับ แล้วมันจะสามารถทำให้เรา squat ลึกกว่านี้ได้ goblet squat ทำได้แล้ว เยี่ยม วิธีให้มันยากขึ้นยังไง เพื่อนๆอาจจะอยากลองเริ่มใช้บาร์เบลได้นะครับ แต่ว่าระวังบางคนที่ทำอันนี้ครั้งแรกจะรู้สึกว่ามันเจ็บนิดหน่อยส่วนหลังนะครับ เพราะว่าบาร์เบลมันเป็น เหล็กอยู่แล้วมันหนัก มันรู้สึกมันอาจจะทิ่มเนื้อข้างหลังเกินนะครับ ข้อสำคัญบาร์เบลมันไม่ได้วางทับคอนะครับ ไม่ใช่บาร์เบลมันควรจะวางติดหลังส่วนบนของเรา แล้วเราเอาข้อศอกเข้ามาให้สุดอย่างนี้ กล้ามเนื้อของเราตรงนี้มันจะได้เกร็งไว้ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเจ็บเพื่อนๆใช้แผ่น hip thrust ก็ได้นะครับ ให้มันนิ่มนิดหน่อยตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ดีถ้าเกิดใครๆไม่ค่อยมี flexibility ดีที่หัวไหล่ ผมแนะนำให้ใช้ safety bar นะครับ safety bar หน้าตาเป็นประมาณนี้ ที่เบสเราก็มีอุปกรณ์อันนี้อยู่แล้ว อันนี้มันจะสามารถให้เราจับ ตรงนี้ให้ได้นะครับ เราไม่ต้องเอามือไปข้างหลังหัวไหล่ของเรามันไม่ต้องแบบตึงขึ้นมาให้สุด ถ้าบางคนรู้สึกว่าแน่นตรงนั้นนะครับ ผมมี client คนหนึ่งที่เขายังรู้สึกเลยว่า barbell back squat มันยากไป แล้วเขาลงลึกไม่ได้ขนาดเราใช้บาร์เบลเบาอันนี้มันไม่เป็นไร วิธีการที่ผมจะให้มันง่ายขึ้นก็คือผมใช้ดัมเบลหรือใช้ kettlebell ทำเป็น goblet squat ไว้ก่อนนะครับ แล้วพอเริ่มรู้สึกว่าง่ายแล้วก็ต้องลอง barbell back squat อีกที อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ พอเราถึงจุดแล้วที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราทำหลาย rep แล้วเรารู้สึกว่าง่ายแล้วเพื่อนๆพยายามหาวิธีให้มันยากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ร่างกายของเรามันจะไม่ได้ make progress เราจะไม่ได้แข็งแรงขึ้น แล้วร่างกายของเราจะชินกับน้ำหนักที่เราเคยใช้นะครับ นี่มันไม่ดี เราควรจะ apply progressive overload ตลอดนะครับ แล้วท่าสุดท้ายที่ผมจะพูดในวิดีโอนี้ก็เป็น lunge หลายคนที่มา group class ของผม ผมเห็นว่าเขาทำ lunge แล้วบอกตรงผม ไม่แน่ใจภาษาจะพูดยังไง แต่ว่าอังกฤษเรียกว่า take for granted ก็คือผมชิน ผมนึกว่าใครๆก็เข้ามาใน base จะต้องสามารถทำ lunge ได้ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ lunge มันเป็นท่าอันหนึงที่มันจะบังคับ balance ของเราให้ดีขึ้นนิดหน่อย ฉะนั้นเนี่ยใครที่มี balance ไม่ค่อยดี จะรู้สึกว่า lunge ยากนิดหน่อย วิธีการ full lunge เต็มๆ หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือเราเอาขาหนึ่งข้างหลังเราพยายามเอาเข่าเราติดพื้นก้าวให้กว้างๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราก้าวแคบไปตัวเราจะโยกแล้วมันจะ off balance นิดหน่อย โอเค แต่ว่ากลับมาพูดที่วิธีทำให้ท่าออกกำลังกายมันง่ายขึ้น ผมแนะนำทำเป็น split squat ถ้ารู้สึกว่า lunge มันยาก split squat มันจะง่าย เพราะว่าเราจะเริ่มต้นขาของเรากว้างๆ แล้วเป้าหมายของเราก็คือเราแค่หักเข่าของสองขานะครับ แล้วเอาเข่าหลังพยายามลงมาให้สุดจนแตะพื้น แล้วก็ค่อยขึ้นมา ผมแนะนำให้ทำท่าข้างขวาท่าข้างซ้ายก่อน แล้วก็ลองดูซิว่ารู้สึกเป็นไง ถ้าเกิด balance ยังรู้สึกว่ายากหรือโยกขณะเราทำเป็น split squat ผมแนะนำให้จับอะไรไว้นะครับ ที่ base เรามีไม้จับ support ตัวเองไว้นะครับ บางคนที่มาเล่นคลาสที่เขารู้สึกว่าเขาเจ็บเข่าหรือ balance ของเขาไม่ค่อยดี ผมก็แนะนำให้เขาใช้ไม้อันนี้มันช่วย balance นะครับ มันไม่ได้ขี้โกง มันแค่ทำให้กล้ามเนื้อของเราทำงานได้ โดยที่มันไม่ต้องพึ่ง balance ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พอสามารถทำ split squat ได้ โดยที่ใช้แค่น้ำหนักตัวหรือไม่ได้จับไม้อะไร ผมจะแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักนะครับ เราอาจจะทำเป็น goblet split squat ก็ได้ พอทำอย่างนี้ได้แล้วประมาณ ห้าหก rep หรือมากกว่านั้นได้ โอ้โอเค วิธีให้มันยากขึ้นยังไง ก็เริ่มต้นเอาเท้าของเราวางเท่ากัน แล้วก้าวไปข้างหลังทำ lunge แล้วขึ้นมา full lunge มันยากนิดหน่อยนะครับ เพราะเพื่อนๆอย่าลืม มันเหมือนเป็น สอง เคลื่อนไหวในท่าอันเดียว ต้องก้าวให้กว้างๆข้างหลัง เอาเข่าของเราแตะพื้น แล้วช่วงที่เราขึ้นมาเราต้องเอาขากลับไปที่เดิม ให้ชิดกับขาหน้า แล้วอย่าลืมฟอร์มถูกต้องก็คือเราใช้กล้ามเนื้อ quadriceps เราเอาตัวเองขึ้นมานะครับ เราไม่ได้เอียงตัวไปข้างหน้า เพราะถ้าเกิดเอียงตัวไปข้างหน้ามันใช้กล้ามเนื้อ glute มันช่วยเอาตัวขึ้นมา ผมสังเกตถ้าเกิดมี client ของผมหรือใครที่มาเล่น group class แล้วเขาเอาตัวเอียงไปข้างหน้าเกินอ่ะ ผมรู้เลยว่ากล้ามเนื้อ quadriceps ของเขามันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อ glute ก็คือกล้ามเนื้อก้น มันเหมือนต้องช่วย quadriceps ไว้นะครับ quadriceps มันไม่ได้แข็งแรงพอที่มันจะขึ้นเอง quadriceps มันใช้ถ้าเกิดเราเอาตัวเอียงไปข้างหลังช่วงที่เราขึ้นมาจาก lunge นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำ full lunge ได้ โดยที่ไม่ได้ทำแค่ split squat หรือเราเอาขาไปข้างหลังขาไปข้างหน้า โดยที่ไม่โยก เยี่ยม วิธีการให้มันยากขึ้น ก็คือเราอาจจะทำเป็นเราอยู่แล้วเราจะเพิ่มน้ำหนัก หรือเราจะทำเป็น walking lunge นะครับ walking lunge มันจะ test balance อย่างมากเลย เพราะว่าตัวของเราพอมันมีการขยับเคลื่อนไหวร่างกายเราก้าวหน้าตลอด step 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 พวกนี้ อันนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นว่าร่างกายของเรามันจะโยก แต่ว่าถ้าเกิดร่างกายของเราสามารถนิ่งๆตอนเราอยู่อย่างนี้หรือ balance ของเราอย่างดี นั่นแหละ progress วิธีอีกอันหนึ่งที่ให้รูปแบบการเคลื่อนไหว lunge ยากขึ้น ก็คืออาจจะทำเป็น Bulgarian split squat โอ้โหอันนี้จะเพิ่ม challenge อย่างมากเลยนะครับ หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ มันยากขึ้นตั้งเยอะ เพราะว่าขาหนึ่งเราวางข้างหลังแล้วสูงขึ้นไว้ แล้วช่วงที่เราลงมาล่ะ นั่นอ่ะจะ challenge balance ของเราอย่างมากเลยนะครับ อย่างยิ่ง โอ้ผมแค่พูดถึงท่านี้ผมสยองเลย ผมไม่ชอบท่านี้เลย ผมบอกตรงไม่เคยเจอใครที่ชอบท่านี้มาก่อนนะครับ มันแย่ มันโหด มันไม่สนุกเลยตอนทำแต่ว่ามัน effective มากนะครับ มันจะโดนกล้ามเนื้อ quadricep กับ glute เต็มๆ หลายครั้งที่ทำ Bulgarian split squat เสร็จแล้ว ส่วนมากจะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อก้นนะครับ เพราะว่าพอเราเอาขาหลังเอียงไปข้างหลัง มันจะยืดกล้ามเนื้อ glute มากกว่า lunge ธรรมดานะครับ ผมพูดถึงวิธีการทำให้ ห้า ท่าอันนี้มันง่ายขึ้นนะครับ นี่มันเกี่ยวกับรูปแบบการเคลื่อนไหวที่ผมแนะนำที่ควรจะเล่นในยิม ผมหวังว่าวิดีโอนี้ได้ช่วยเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรไม่แน่ใจลงในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตอบ ถ้าเกิดใครพลาดวิดีโอเมื่อก่อนที่ผมออกเกี่ยวกับรูปแบบการเคลื่อนไหว แล้วมันคืออะไรมันควรจะออกในยิมเพื่อนๆอย่าลืมกดดูวิดีโอหลัง อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ ถ้าเกิดใครๆสนใจดูวิดีโอที่ผมจะออกในอนาคตเกี่ยวกับฟิตเนสเกี่ยวกับคอนเทนต์อาจจะท่องเที่ยวนิดหน่อยในภาษาอังกฤษเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ